สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็ เมื่อกี้ไปนอนเล่นมานะครับ พอดีเห็น เขามีจังหวะเข้านะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่า
มีจุดเข้านะครับ
วอลลุ่มเขาน้อยนะครับ
กรอบนะครับ
รอเทรดหลังปีใหม่นะครับ
แท่งนะครับ จบ bullish นะครับ
วันนี้เขามีจังหวะก็คือเขาอยู่ในกรอบใช่ไหมครับ
สามสิบนาทีกระชากขึ้นไปครับ
จังหวะนี้เขา หลุดกรอบไปนะครับ แล้วเขาก็กลับเข้ามานะครับ
ปิดเหนือแนวต้านโซนนี้ไว้นะครับ
ทรงนี้คุ้นๆไหมครับ ลงไปทำ new low ใช่ไหมครับ
ไปต่อครับ
เด้งขึ้นมาสร้างแนวต้านครับ ทำ high ไม่สูงกว่าทางด้านซ้ายนะครับ
ไปต่อนะครับ
ไม่สูงกว่า high แรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ high ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ high ที่สองนะครับ เห็นไหมครับว่ามันต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า high แรกนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้ครับ ลงเด้ง ลงเด้งเพื่อลงอีกขาหนึ่งนะครับ จังหวะนี้
ครับจะเบรกแล้ว
แล้วก็อันนี้ time frame ระดับหนึ่งชั่วโมงนะครับผม หนึ่งชั่วโมงนะครับ ยิ่ง time frame ระดับสูงใช่ไหมครับ ก็จะยิ่งมีความแม่นมากขึ้นนะครับ เหมือนเรามีเพื่อนเยอะขึ้นนะครับ
ว่ากินอะไร
ก็ แท่งนี้คุ้นๆไหมครับ น่าจะเห็นกันบ่อยนะครับ
ซ้าย
แท่งกลับตัวนะครับ
เน้นนะครับ
โดจินะครับ bearish
เบรกไปได้
ตอนนี้เขาลงมาทำ low ต่ำกว่าเดิมขึ้นมาทำ
โซน
high
มีไว้นะครับ
ต่ำกว่าเดิม
ต้าน
มีโอกาสลงอีกขานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพเล็กกันนิดนึงนะครับ
สามร้อย
ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงเขาสวยแล้ว ทีนี้เราไปดูสามสิบนาที
เรามาเฝ้ากันนิดนึงนะครับ
ทีนี้แท่งสามสิบนาทีกับแท่งสิบห้านาที รอแค่อย่างน้อยต้องให้แท่งสิบห้านาทีเขา
นะครับ
break
โซนนี้ไม่เทรดนะครับ
doji ของแท่งหนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ ก็จังหวะนี้แท่งนี้เขาเบรกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ยี่สิบห้าทีกระชากกลับขึ้นไปครับ
ปิดแบบไม่มีไส้ด้วยอาจจะห้าสิบห้าสิบครับแต่เขาก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มีแนวต้านโซนนี้
มีแนวรับ
ให้เขาปิดเหนือโซนนี้นะครับ
ถึงเป้าแล้วนะครับ เขามีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ลงมาถึงเป้านะครับ
ถ้าปิดเหนือโซนนี้นะครับ
นี้ก็เป็นจุดเข้านะครับของวันนี้นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ
ครับ ก็สวยครับ
อืมก็ท่านี้ก็ใช้ได้บ่อยนะครับ ไม่ยากด้วยแค่รอเขาลงสร้างแนวต้าน
น่าเสี่ยงครับเบรกโซนนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้เขากระชากไปตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับเห็นไหมครับ
ต่ำกว่าทางด้านซ้าย รอกลับตัวถ้าเอาชัวร์ก็คือรอหนึ่งชั่วโมงนะครับ ระดับหนึ่งชั่วโมง สามสิบผมว่าโดนหลอกบ่อยนะครับ
ว่ายัง
ผม
รีบไปหน่อยครับ
โดน
ต่อครับ
โดนบ่อยเหมือนกันท่านี้ สำหรับระดับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ก็รอหนึ่งชั่วโมงครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ